เมียนมาคือเมียนมานะโรฮิงญาก็โรฮิงญานะผมไม่เอานะ โรฮิงญาไม่เอานะผมไม่เอานะผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยรักษากฎกติกา โรฮิงญาไม่เอาไม่เกี่ยวโรฮิงญาไม่มีใครก็เอาเราก็รังเกียจกันทั้งนั้นแหละ โรฮิงญาผมบอกเลยผมไม่เอา ผมเคยพูดไปแล้วผมไม่เอาเขาอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาจะเอามาทำไมล่ะครับ พูดงั้นไงก็ผมไม่เอาโรฮิงญานะผมไม่เอาอ่ะผมไม่ชอบอ่ะ ก็เขาไม่รักษากติกา ถ้าเขานั้นเขาก็อยู่ที่ประเทศพม่าดิจะมาทำไมที่นี่ล่ะ ก็โดนพม่าไล่มาก็เขาอยู่ในประเทศพม่าเขาก็ต้องทำตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรตามใจตัวเองนะครับเขาให้คุมกำเนิดคุณก็ไม่คุมกำเนิดอ่ะ ไอ้หลักศาสนาบางอย่างผมว่าบางทีมันก็ต้องปรับนะเว้ยเฮ้ย ใช่ไหม จะแบบแม่งผสมพันธุ์อย่างเดียวแล้วแพร่ลูกแพร่หลานอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถ้าดูแลไม่ได้มึงจะมีกันทำไมลูกเต้าอ่ะไอ้ห่าไม่ใช่แม่ง แพร่ลูกแพร่หลานแล้วก็กลายเป็นภาระใครเขาจะเอาล่ะ มนุษย์ที่ไม่ยอมเคารพกติกาสังคมอ่ะ จะเป็นอะไรไม่เกี่ยวแล้วผมไม่สนใจประเทศนี้มันประเทศอะไรล่ะ คุณจะมาให้เราเลี้ยงดูได้ไงคุณก็ต้องหนึ่งคุณก็ต้องทำงาน สองคุณต้องดูแลตัวคุณเองให้ได้ สามคุณต้องดูแลครอบครัวคุณเองให้ได้ไอ้สัตว์ไม่ใช่แม่งมาอยู่แล้วก็แพร่พันธุ์เยอะแยะเยอะแยะงานการไม่ทำมันจะเข้ามาทำส้นตีนอะไรอ่ะผมก็พูดตรงๆแบบเนี้ยเข้ามาแล้วมีปัญหาเนี่ยผมก็ไม่เอาจะชาติอะไรก็ช่างเถอะ เอ้าผมเคยดูนะที่ประเทศแคนาดานะ มีชาวมุสลิมอพยพไปอยู่ที่แคนาดาแล้วก็ไปประท้วงเรียกร้องให้เอาเมนูหมูออกจากเมนูอาหารกลางวันที่โรงเรียน ทาง นายกแคนาดาบอกว่า เราเป็นประเทศที่อยู่กันมาอย่างมีความสุข แต่พวกคุณอพยพเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เคยเรียกร้องให้คุณมา แต่คุณเรียกร้องจะมาอยู่ประเทศเรา เมื่อคุณมาแล้วคุณควรจะต้องปฏิบัติตามกฎของประเทศเรา ไม่ใช่เราเปลี่ยนแปลงกฎของประเทศเพื่อคุณนะ ถ้าคุณไม่พอใจกับเมนูอาหารกลางวันที่มีหมู คุณก็อพยพกลับไปได้เลยเราก็ไม่ได้ห้าม จบครับ มันเรื่องอะไรล่ะครับ ใช่ไหมเขาอยู่ดีๆแล้วอยู่ไปรณรงค์เรียกร้องให้ว่าให้เอาเมนูหมูออกจากเมนูอาหารกลางวันที่โรงเรียน มันเป็นเรื่องอะไรนะครับ เป็นผมเป็นปัญหาที่ผมก็ไม่ยอม ใช่ไหมครับ คุณนับถือก็เรื่องของคุณผมไม่ได้นับถือคุณนี่คนอื่นเขากินหมูทั้งโลกไม่เห็นเป็นไรนี่คุณไม่กินก็อย่าไปสั่งก็อย่าไปกินก็เขี่ยออกก็จบแล้ว ใช่ไหม ผมไม่เห็นด้วยนะที่มันมีการอะไรต้องใส่เครื่องหมายฮาลาลอะไรเงี้ย นะมีบางประเทศนะมาสั่งสินค้าผมนะ มาสั่งอาหารหมาผมนะ แล้วถามมี ได้ใบฮาลาลป่ะผมบอกเช่าไปทำไมนะครับให้ผมต้องไปขอใบฮาลาลมันต้องเสียปีละอะไร 20,000 30,000 นะครับผมเรื่องอะไรล่ะผมไม่ขายเลยครับ สินค้าต้องมีเครื่องหมายผมว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ ผมต้องไปขอใบอนุญาตแล้วกูก็ไม่ได้ผลิตอะไรมันผิดหลักนี่หว่า ใช่ไหมครับแล้วผมก็ไม่ชอบไงดังนั้นผมก็ไม่ทำธุรกิจด้วย ผมเคยบริหารโรงงาน เครื่องดื่มนะครับ แล้วมาสั่งน้ำผลไม้จากโรงงานผมนะ แต่ขอให้เราต้องมีเครื่องหมายฮาลาลผมไม่ทำ ไม่ขาย ผมก็เลยงงเฮ้ยมันผิดหลักศาสนาเนี่ยผมไม่เข้าใจนะ มันก็น้ำผลไม้อะก็ เลยไปมาตอนนี้โรงงานหลายๆโรงงานดัดจริตนะคุณดูเลย ปลากระป๋องก็ต้องมีเครื่องหมายนะไม่มีเครื่องหมายไม่สามารถส่งไปขายในประเทศมุสลิมได้ไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรศาสนานะแต่ผมเพียงว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยถ้าอะไรที่มันเกินไปผมก็ไม่เอาเหมือนกันผมไม่เห็นด้วยนะที่มันมีการอะไรต้องใส่เครื่องหมายฮาลาลอะไรเงี้ยนะมีบางประเทศนะคุณดูเดี๋ยวนี้สินค้าเราหลายอย่างมาม่ามาเมอร์ก็ต้องมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับไม่งั้นส่งไปไม่ได้ ผมว่าเลยงงไงถ้าไม่มีเครื่องหมายนี้แต่พอมีเครื่องหมายมันไม่ได้ให้มาฟรีนะเว้ยเสียตังค์นะ ต้องไปขึ้นกับที่รู้สึกมาเลเซียมั้งเป็นคนออกกฎหมายออกไอ้เครื่องหมายนี้ให้เราเนี่ยให้ใบรับรองเราเนี่ย ถึงจะสามารถผมก็ไม่เอานะผมก็ปฏิเสธไป ผมไม่ได้เอาศาสนามาล้อเล่นจะบ้าเหรอผมพูดให้ฟังเฉยๆ ผมกินทุกอย่างนะหมูก็กินเนื้อก็กิน เหล้าก็กิน ผมไม่ได้ทำตัวเป็นปัญหาผมไม่ได้เบียดเบียนใครนั่นเอง ถ้าผมเป็นผู้นำประเทศนี้นะความเชื่อคือความเชื่อกฎหมายคือกฎหมาย แต่จะไม่เอาความเชื่อมาเป็นกฎหมายนะครับความเชื่อคุณมีสิทธิ์จะเชื่อคุณมีสิทธิ์จะนับถือศรัทธาแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้คนอื่นต้องทำตามใจคุณกฎหมายคือกฎหมาย ศาสนาคือศาสนามารวมกันไม่ได้ครับ ผมว่ามันเป็นการลิดรอนสิทธิ์ของคนอื่น ความเชื่อบางอย่างมันไม่มีเหตุผลครับถ้ากฎหมายคือเราเป็นกฎเพื่ออะไรคุ้มครอง ไม่ให้มนุษย์มีการรังแกกันไม่ให้มีการละเมิดกันใช่ไหมครับอันนี้คือกฎหมายให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ความเชื่อทางศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยกับวิถีชีวิตของปกติ คุณไปสร้างความยุ่งยากขึ้นมาเองครับ นั้นในเมื่อคุณยุ่งยากคุณก็ยุ่งยากตัวคุณเองไปแต่อย่าไปบังคับให้คนอื่นต้องยุ่งยากตาม คุยเรื่องอื่นผมไม่ได้พูดเลยผมยังไม่ได้ว่าศาสนาเขาไม่ดีนะ ผมเพียงแค่อยากจะแยกออกจากกันนั่นเองเพราะว่าในสังคมคนหมู่มาก การไม่เบียดเบียนกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ การไม่เอาเปรียบกันเคารพในสิทธิ์ซึ่งกันและกัน จบแล้วแต่คุณเอาความเชื่อคุณมาบังคับผมไม่ต้องทำตามความเชื่อคุณผมคงทำไม่ได้ผมยังไม่เคยบังคับใครเลย นั้นถ้าคุณเซนซิทีฟคุณกดออกง่ายกว่า คุณอย่าฟังผมง่ายกว่า ถ้าคุณแบบเซนซิทีฟมากดัดจริตมากก็กดออกไปแล้วกัน แต่อย่าบอกว่าเรื่องนี้ห้ามพูดผมพูดในทุกเรื่อง นั้นอย่าดัดจริตอย่าดัดจริตผมไม่ได้ไม่ชอบความดัดจริตผมยังไม่เคยไม่ได้ว่าอะไรใครเลยนะคุณชอบไหมล่ะ ศาสนาบางศาสนาผู้ชายมีสี่เมีย ผู้หญิงมีได้ผัวเดียวคุณชอบไหมคุณว่ายุติธรรมไหม ผมไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ผมก็เฮ้ยผมคงไม่ได้อ่ะคนเราสามีมีเมียได้สี่เมียผัวเมียก็ต้องมีผัวได้สี่คนเหมือนกัน ทำไม ผัวมีเมียได้ต้องสี่คนแต่เมียให้มีผัวได้คนเดียวใช่ไหมครับคุณว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ฝากเป็นแค่คิดเฉยๆ นั้นหัวหน้าครอบครัวผู้ชายก็ต้องดูแล ลูกเมียเพราะคุณเป็นผู้ชายนี่ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เมียทำงานงกๆผัวนั่งจิบน้ำชาเลี้ยงนกเลี้ยงลูกด้วยผมก็ไม่ใช่นะใครจะไม่ชอบผมก็ไม่ว่านะตามสบายนะผมก็ไม่ชอบผู้ชายแบบนี้นะคุณมี10เมียก็ได้แต่คุณดูแลลูกเมียให้ดีมีความสุขให้ความรักเท่าเทียม ผมก็โอเคแต่นี่บางทีผมว่าบางคน ไม่ดูแลรับผิดชอบเลยอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ละนะครับมันน่าจะเป็นการบัญญัติขึ้นมาโดยสาวก <laughs> ไม่น่าจะใช่พระศาสดาเป็นคนบัญญัตินะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อคุณจะเชื่อก็เชื่อไปก็แล้วแต่แต่อย่ามาบังคับให้ผมต้องเชื่อตามก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปพระผม ยังไม่สนใจเลย งี่เง่ามาผมด่ากระเจิงอ่ะผมเป็นคนพุทธอ่ะแต่ ถ้าผมเจอพระเล่นหวยผมก็เล่นงานเลยอ่ะเพราะผมถือว่าเฮ้ยผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะ ผมนับถือศาสนาพุทธผมทนุบำรุงศาสนาถ้าผมเจอพระเล่นหวยผมก็ต้องเตะมันอ่ะ ใช่ไหมเพราะเป็นพระไอ้ห่า ทำตัวไม่ดีอ่ะผมเดินอยู่ตามตลาดเจอพระยืนเลือกหวยก็เจอดิครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้วอ่ะคุณทำผิดศาสหลักศาสนาจะมาอ้างความเป็นพระไม่ได้พระไว้กราบไหว้ผมก็ต้องกราบไหว้พระที่ปฏิบัติชอบใช่ไหม ปฏิบัติไม่ชอบไม่รู้จักทำตามเนี่ยการเล่นการพนันก็เป็นเรื่องผิดกฎศาสนาอยู่แล้วเจอก็โดนเบิร์ดโลกเลยครับก็จะเล่นหวยก็ไม่ว่านะแต่ยายผมเห็นนั่นเอง ผมเดินเดินไปทางไหนเจอพระแทงหวยก็ซวยไปแล้วกันก็บอกอย่างนี้ครับผมมีเพื่อนมุสลิมไม่มีครับผมมีเยอะแยะเพื่อนผมก็มุสลิมหลายคนก็คบกันก็ไม่มีปัญหาก็มันก็ไม่เคยมาบังคับอะไรผมนี่ ผมก็ไม่เคยบังคับอะไรเขา แล้วเขาก็รู้นิสัยผมดีนะผมไม่เคยไป ก้าวก่ายอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วก็ทำไปแต่ว่าอย่าไปละเมิดสิทธิ์ใครผมถ้าเห็นผมก็อดไม่ได้ต้องออกปาก คุณจะเด็กใต้เด็กเหนือก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะมันก็อยู่ที่คุณเกิดที่ไหนก็ได้กันผม อย่าเอามาภาคมาแบ่งแยก นะครับนะความเป็นมนุษย์นะเกิดที่ไหนก็คือมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดใต้แล้วจะดีกว่าคนเกิดเหนือคนเกิดเหนือจะต้องเลวคนเกิดอีสานไม่เกี่ยวนะครับ คนเราเนี่ยเกิดในที่ที่มันดีๆมันยังเลวเลย เด็กบางคนเกิดในสลัมแท้ๆยังเติบโตมาเป็นคนคุณภาพได้ใช่ไหมคนบางคนเกิดในครอบครัวร่ำรวยติดยาติดมันไม่เกี่ยวนะผมถือว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมแต่ว่าจะเลือกเป็นอะไรนั่นเอง จะเลือกเป็นคนดีเลือกเป็นขยะสังคม เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่เข้าใจคนว่าห้ามพูดผมก็ยังไม่ได้พูดที่มันเสียหายนี่ผมก็ไม่ได้โจมตีเนี่ยผมแค่ว่าบางครั้งมันเราต้องมีสติใช่ไหมครับ